สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะช่วง เวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปนะคะ ก็จะลงตั้งแต่สามโมงเย็นแต่ส่วนใหญ่จะลงประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน อี พี ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ส่งกล้องให้ดูนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจองค์ไหนดูแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ก็ สามารถแอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้นะคะ ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอน เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย ส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แม่ค้าขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกนะคะ ของวันนี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อสุขนะคะ วัดโพธิ์ทรายทองนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ หล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ก้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อสุขวัดโพธิ์ทรายทองนะคะ เป็น รุ่นแรกนะคะ องค์นี้นะคะ สนใจยังไงทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นคราบนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเนื้อเก่าๆนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่สองนะคะท่านใดที่ชอบนะคะเนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะดูไม่ชัดยังไงนะคะแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สามนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะคะสวยๆนะคะ เป็นเนื้อชุบทองแจกกรรมการนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังหนังสือแบบนี้นะคะ เขียนหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อชุบทองนะคะแจกกรรมการนะคะสวยๆเลยนะคะเนื้อนะคะ ดูนะคะเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะคะหลังหนังสือนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นจอบนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะหล่อโบราณนะคะ ก็จะเลี่ยมกรอบนะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะแบบนี้นะคะ อันนี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะคะทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะคะ เก่าๆเลยนะคะดูนะคะ ก็จะมีคราบนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะ จอบนะคะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะหล่อโบราณนะคะทันหลวงพ่อปลุกเสกนะคะองค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะสี่ร้อยนะคะส่งให้ฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะให้ดูนะคะเนื้อนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะออกสีน้ำตาลนะคะ ด้านหลังก็จะมีตาวัดนะคะแบบนี้นะคะ ดูนะคะเนื้อสวยๆนะคะ ดูนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะท่านใดที่ชอบนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่หกนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุขนะคะวัดโพสายทองนะคะดูนะคะด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันห้าแบบนี้นะคะ วัดโพไซทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันห้านะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะสนใจยังไงทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้นะคะหลวงพ่อทวดนะคะเป็นรุ่นสามนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีเหมือนปิดทองแบบนี้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเก่าๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อทิม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะเป็นรุ่นสามนะคะเนื้อทองแดงนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่แปดนะคะองค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้ให้ดูเนื้อด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะให้ดูนะคะ ภาพไม่ชัดต้องขอประทานอภัยนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะดูไม่ชัดยังไงนะคะ ดูนะคะสมเด็จนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้นะคะเนื้อด้านหน้านะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เก้านะคะองค์นี้นะคะจะเป็นปิดตานะคะ ดูนะคะก็จะมีปิดทองนะคะแบบนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะด้านหลังก็จะเป็นเอ่อ เป็นหลังยันแบบนี้นะคะดูนะคะ ดูนะคะ ก็จะมีปิดทองนะคะลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์หลังยันนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีเลยนะคะสนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญน้ำเต้านะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดวังสับปะรดนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นยันแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ก็จะเป็นคราบแบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ สิบเอ็ด จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อไม่แตกลายงานะคะ ด้านหน้าก็จะมีคราบนะคะ แบบนี้นะคะ ดูเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ ดูนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็น พระรอดนะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นรุ่นหัวโตนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ หลวงพ่อทวดปี สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นรุ่นหัวโตนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สี่ร้อย ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อจะออกเป็นไข่ๆขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเม็ดมวลสารแดงๆนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ เม็ดมวลสารแดงๆนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ ทั่วองค์เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อจะออก เหมือนเป็นไข่ขาวๆนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ องค์นี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ดูไม่ชัดยังไงนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ รุ่นแรกนะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบหกนะคะ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นพิมพ์หน้าเสือนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเหมือนกันนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะ หลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อน้อยพิมพ์หน้าเสือนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อมันๆนะคะ แตกลายงาแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ เนื้อจะออกมันๆนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ เนื้อจะออกมันๆนะคะ แตกลายงาแบบนี้นะคะ ไปพร้อมกรอบนะคะ ลงยาสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ในราคาสี่ร้อยนะคะ คุ้มมากนะคะ สี่ร้อยได้กรอบไปแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปด อันนี้จะเป็น พระพรหมนะคะ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อจะออกดำๆแบบนี้นะคะ ของหลวงพ่ออีนะคะ องค์นี้นะคะ พระพรหมสี่หน้านะคะ ของหลวงพ่ออีนะคะ ดูนะคะ เนื้อดำๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ก้นนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นพระพรหมสีหน้านะคะ ของหลวงพ่ออีนะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ สนใจยังไงทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จ เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ องค์นี้นะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จปกโพของหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้ มาพร้อมกรอบนะคะ กันน้ำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อ แตกลายงานะคะ อีกหนึ่งเนื้อนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ไปพร้อมกรอบให้แบบนี้นะคะ ในราคาสี่ร้อยนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ ดูนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ เก่าๆกันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ เก่าๆนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เข้ากับกรอบเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นบล็อกทองคำนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ เหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ บล็อกทองคำนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวนะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อตะกั่วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นบล็อกทองคำนะคะ สี่ร้อย นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ไปพร้อมกรอบแบบนี้กันเลยนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมานะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อองค์นี้นะคะ จะแห้งๆนะคะ ไม่มันนะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ องค์นี้ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ให้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ พร้อมขึ้นคอนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมกรอบให้เสียเงินเพิ่มกันแล้วนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นปิดตานะคะ องค์นี้ ปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ให้ดูนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ จะเป็นคราบนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดยังไงนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ เปิดไว้องค์ละ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนเราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย ส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ